การเปิดอภิปรายทั่วไปเนี่ย โดยไม่มีการลงมติ ในสองวันที่ผ่านมาก็คือวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อให้รัฐบาลและคณะรัฐมนตรีได้รับฟังความคิดเห็น ของรัฐสภาซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาเพื่อนำเอาข้อคิดเห็นเหล่านั้นเนี่ยไปเข้าสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหาให้รัฐบาลรับฟัง นะครับ ผมเรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ย สองวันที่ผ่านมาเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยได้เปิดอภิปรายกัน และได้มีข้อเสนอที่มีความชัดเจน และมีเหตุผลที่หนักแน่น ซึ่งประชาชนทั้งประเทศนี่ที่ได้ติดตาม รับฟังและรับชมทางสถานีต่างๆนี่ คงจะเข้าใจดีนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนประเด็นที่ มีสสรัฐบาลเองได้มีการเปิดประเด็นในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ นะครับในเรื่องนี้เนี่ยเรามองว่าเนี่ยไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใด เพราะว่าการตั้งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเป็นการซื้อเวลา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย คิดว่า ยังขาดความจำเป็นและข้อเรียกร้องที่เราได้เสนอทางออกในการประชุมรัฐสภาเมื่อสองวันที่ผ่านมานั้น ชัดเจนนะครับว่าเหลือแต่เพียงการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น ที่จะหาทางออกให้กับประเทศได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงขอยืนยันว่า สิ่งที่ต้องดำเนินการทันทีเลย ทั้งหมดนะครับข้อแรก พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก เพราะท่านเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด ตราบใดที่ท่านยังไม่ลาออกปัญหาต่างๆก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข และอาจจะมีโอกาสเกิดสถานการณ์รุนแรงและบานปลายขึ้นในอนาคตยากต่อการควบคุม นะครับเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้นั้น การชุมนุมก็ยังปรากฏอยู่ทั่วนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องที่ ผู้ชุมนุมเนี่ย ให้ความเห็นมาแล้วก็ในสภาในรัฐสภาเองเนี่ย ก็ได้เสนอข้อเรียกร้องนี้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน ข้อที่สองคือการปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกคุมขัง โดยไม่มีเงื่อนไข ข้อที่สาม พรรคเพื่อไทยเห็นว่าการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติให้พ้นจากวิกฤตที่มีอยู่ คือการที่ทุกฝ่ายนั้นต้องแสดงความจริงใจในการแก้ไขเรื่องรัฐธรรมนูญ ให้สำเร็จโดยเร็วโดยพรรคขอเสนอดังนี้ครับ เรื่องแรก การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามญัตติ ที่ได้เสนอไว้โดยไม่ต้องทำประชามตินะครับ มีทั้งหมด สามมีมีทั้งหมดขออภัยมีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือการยกเลิกอำนาจวุฒิสภา ในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือปิดสวิตช์สวนะครับแล้วก็สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยไปโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ได้ เรื่องที่สองคือการยกเลิกอำนาจของวุฒิสภาตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรื่องที่สามคือการยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ทำให้ประกาศและคำสั่งของคสช.อยู่เหนือกว่าบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ เรื่องที่สี่คือเรื่องของการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบัตรเลือกตั้ง ให้มีสองใบนะครับ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี่มีบัตรใบเดียว แต่เราได้เสนอให้มีบัตรเลือกตั้งสองใบก็คือแยก ระหว่างคนกับพรรคการเมืองออกนะครับ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อตั้งสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสามารถดำเนินการไปพร้อมทันที ผมเรียนว่าจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรก ก็คือส่วนที่ผมได้กราบเรียนในเบื้องต้นก็คือมีเรื่องสี่เรื่องที่สามารถแก้ได้ทันที และไม่ต้องผ่านการทำประชามติ นะครับที่ได้ยกตัวอย่างเมื่อตอนต้นก็คือเรื่องของ การที่สวเนี่ยไปโหวตนายกไม่ได้อันนี้มีสี่ประเด็นที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ที่มีการตั้งสสรนะครับในเรื่องนี้เนี่ยสามารถดำเนินการไปพร้อมกันได้ทันที นะครับเพื่อแสดงออกให้เห็นความจริงใจของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของ ที่ท่านนายกได้กล่าวเมื่อคืนนี้นะบอกว่า จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วควรจะมีการกำหนดกรอบเวลาให้มีความชัดเจนด้วย นะครับว่าจะทำอะไรช่วงเวลาไหนเสร็จเมื่อไหร่ นะครับ สุดท้ายนะครับการที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าไม่ลาออก เพราะไม่อยากตัดช่องน้อยแต่พอตัว ผมเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นการหวงอำนาจอย่างยิ่งเป็นการคิดถึงตัวเองมากกว่าคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติ ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลไม่สนใจที่จะแก้ไขปัญหาของ ประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ในเรื่องนี้ก็ขออนุญาตได้ชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้อง ประชาชนได้รับทราบนะครับ มีประเด็นไหนที่อยากจะสอบถามไหมครับ
ค่ะเรียนพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยได้เลยนะคะถ้ามีคำถามค่ะ
เมื่อวานนายกบอกว่าถ้าลาออกเนี่ยมันจะเป็นเสมือนการหนีปัญหาเรามองตรงนี้ยังไงบ้างอะ
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คำพูดนี้ไม่ถูกนะเพราะว่าจริงๆแล้วต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะเริ่มตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจโดยไม่ชอบธรรมการใช้กลไกใช้อะไรต่างๆนี่เพื่อ ให้สืบทอดอำนาจเนี่ย นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าท่านพูดอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่า ท่านไม่มีเหตุผลนะ ไม่มีเหตุผล
ถ้าตั้งคณะกรรมการอย่างที่ว่าตอนแรกที่ไม่มีความจำเป็นนี่คือเพื่อไทยและฝ่ายค้านจะไม่เข้าร่วมเลยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าครับ เพราะว่าเรามองไม่มีความจำเป็นนะครับไม่มีความจำเป็นเพราะว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยได้ได้อภิปรายทุกเรื่องแล้ว แล้วก็ยัด การขอเปิดอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับ ฟังข้อเสนอของสสและสวเพื่อเอาไป แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับไม่ควรโยนให้เป็นเรื่องของ ของใครอีกนะครับแม้กระทั่งการตั้งคณะกรรมการ สมานฉันท์หรือกรรมการหาทางออกของประเทศที่ เมื่อวานนี้ได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับ
เมื่อวานนายกบอกไม่ลาออกทางพรรคมีมาตรการอะไรที่จะกดดันนายกในเรื่องนี้ต่อไปนะ
ผมเรียนว่าประเด็นนี้เนี่ย นายกลาออกหรือไม่ลาออกก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับ สิ่งที่สำคัญคือขณะนี้นั้นเนี่ยในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มีปัญหาหลายอย่างนะครับ การดำเนินการขั้นต่อไปก็คือการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับ ซึ่งขณะนี้นั้น เรากำลังรวบรวมข้อมูล แล้วก็มีข้อมูลหลายอย่าง ที่ชี้เห็นว่าเนี่ย เป็นข้อมูลที่ที่มีน้ำหนักหลายเรื่องนะครับในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำต่อไปครับ
ค่ะขอเรียนเสริมท่านเลขาอย่างนี้ค่ะในส่วนของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าไม่มีการลาออกเราอาจจะให้มีการทำประชามติถามคนส่วนใหญ่ในเรื่องของการทำประชามติเนี่ยโดยหลักกฎหมายแล้วไม่สามารถกระทำได้ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับส่วนบุคคลเพราะไม่ใช่ประเด็นทางด้านขอความคิดเห็นในเชิงประเด็นสาธารณะอันนี้อันที่หนึ่งค่ะและอันที่สองท่านนายกอยากรู้ว่าประชาชนรู้สึกกับท่านอย่างไรท่านควรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่เพื่อจะได้รู้ว่าคะแนนนิยมของท่านยังมีอยู่เช่นไรนั่นน่าจะเป็นทางออกของประเทศมากกว่าค่ะ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะการลาออกของท่านนายกเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ของประเทศและก็เป็นการ ยกปัญหา ที่สำคัญหลายเรื่องออกไปนะครับเพราะว่าถ้าท่านนั่งอยู่เนี่ย การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็ว่าจะทำด้วยความยากลำบากเหมือนกันนะครับเพราะจะได้รับแรงกดดัน จากจากตัวท่านนายกนะครับแต่ถ้าท่านลาออกเนี่ย การดำเนินการในเรื่องต่างๆเนี่ยผมคิดว่า จะมีความเป็นอิสระ ในการตัดสินใจของสมาชิกสสฝ่ายรัฐบาลเอง แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ